สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยายเก๋บ่มีกับข้าวพี่น้อง ก็มาคิดเห็นว่ามีแหนมกับมีแฮม มีสลามินะพี่น้องจ๋า แล้วก็กับผักในสวนเจ้าของ สลัดจ้ะนี่ สลัดในสวนเจ้าของ แล้วก็ผักหอมป้อม ที่ยายเก๋มาตัดเป็น เพราะว่าถอนเป็นต้นเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเว้าหลายพี่น้อง กิน กินกับหยังมื้อนี้ กินผักกับแหนมกับแฮมเด้อพี่น้องเด้อ กินง่ายๆ พี่น้องจ๋า ยายเก๋บ่ได้กับข้าว อันนี้คือแฮม อันนี้คือแหนม บ่คือกันพี่น้องจ๋า มา อันนี้บักพริกในสวนเจ้าของ โรยด้วยพริก กินฮอดอันไหนมันเลย บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง จวดไป บักพริกในสวน <laughs> แซ่บไหม ข้าวยายเก๋ก็มีเด้อจ้ะ แต่ว่ายายเก๋บ่อยาก <laughs> ส่วนมากบ่กินข้าว ตาก็บ่ทันได้หาย กินหยังก็ยากพี่น้องจ๋า จักสีกปานใดก็สีกบ่ได้ เอ้า นี่ใส่บักพริกไปหน่วยหนึ่งก็พอ ค่ะ <laughs> สลัดอ่อนๆ ม้วนใส่กันกับผักหอมเถิมพี่น้อง โอ๊ย บ่แม่น ผักหอมป้อม เว้าผิด มากินนำยายเก๋เด้อจ้า เด็ดใหม่ๆ <laughs> แซ่บๆ มากินกันจ้า มืดฟ้ามืดฝนข้างนอก ก็ว่าจะออกไปนั่งข้างนอกก็หนาว มืดพี่น้อง บ่มีแดดแล้วมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ฝนตกจ้ะ แต่มันแซ่บมากนะ กินข้าวอยู่บ้าน ข้างนอกก็หนาวจ้ะ พ่อใหญ่ก็บ่อยู่ พ่อใหญ่ไปกินเลี้ยงส่งท้ายปีใหม่ปีเก่าเพิ่น ยายเก๋ก็อยู่เฮือนผู้เดียว <laughs> แซ่บพี่น้อง แซ่บแฮง ผักหอมป้อมข่อย เพราะฉะนั้นเป็นหมากค่ะ หมากข่อยก็กินมัน กินหมากผักหอมป้อมมัน พันผักพี่น้อง บักพริกใส่ เห็นบ่เนี่ย เป็นหน่วยเลย แซ่บ คันเว้าเรื่องกินผักแล้วแซ่บเลยยายเก๋ แหนมแล้วก็แฮม พริก ข่อยเด็ดเด็ดเด็ดเอา เพราะว่าถอนมาเป็นต้นพี่น้องจ๋า ยายเก๋เด็ดเด็ดเอา ถอนมาเป็นต้นนะคะ เด็ดเด็ดเด็ดเอามารวมกันอย่างเงี้ย ล้างแล้วก็รวมกันอย่างเงี้ย กิน พริก แซ่บคือเก่าจ้ะ กินไปแซ่บไปพี่น้องจ๋า แหนมห่อพริกใส่ค่ะ <laughs> แซ่บหลาย หอมป้อม พันเข้าไป พริกกินทั้งใบ ขอให้ได้กินผัก มีแฮงยาวเลยตั๊ว <laughs> มีแฮงยาวได้กินผักพี่น้องจ๋า เด็ดออกมาได้ทั้งใบทั้งหยัง กินบ่โลด ใบบักพริกก็กินโลด คนหิวผัก แซ่บจ้า บ่เบื่อแล้วของมัก นี่นะ เอาแหนมห่อ แล้วก็เนี่ย กินเบิดโลด ใบบักพริกเนี่ยก็กิน <laughs> กินยามใดก็แซ่บยามนั้นดอกเนาะ ของมัก แซ่บหลาย <laughs> ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ